เรื่องเล่าผี ตอน ผีโบราณที่เถียงนาเพื่อน เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ลี้ลับหลอนๆที่คุณเบียร์กับผองเพื่อนเคยได้ไปพบเจอกันมาครับ โดยคุณเบียร์ได้เขียนมาเล่าว่า ย้อนกลับไปตอนที่ผมอายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี ขณะนั้นผมเรียนอยู่ชั้นปวชสองที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งครับ และทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมจะกลับมาบ้านที่หมู่บ้านสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด คือวันนั้นมันเป็นวันเสาร์ และช่วงชีวิตของผมในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นขี้เหล้าครับ ผมมักจะเหลือเงินจากที่ได้ไปเรียนมาไว้กินเหล้าขาวกับเพื่อนที่บ้าน ซึ่งวันนั้นผมก็ได้นั่งร่ำสุรากันสี่คน มีรุ่นน้องชื่อหยุ่น รุ่นพี่ที่ชื่อไอ้บอยกับพี่แจ็คและก็ผม พวกเราได้นั่งดื่มกินกันที่หน้าบ้านไอ้บอย ก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงกันเสียงดังด้วยความสนุกสนาน จนถึงตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆพวกผมก็ยังไม่พากันเลิกยายไอ้บอยก็เลยมาไล่หนีเพราะเสียงของพวกผมนั้นทำให้แกนอนไม่หลับ ไอ้บอยเลยชวนพวกผมไปกินกันต่อที่ทุ่งนาของมัน พวกผมก็เลยตกลงกันตามนั้น พอเก็บของอะไรกันเสร็จพวกผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปคันเดียวแล้วซ้อนอัดกันไปสี่คน บิดรถมุ่งหน้าไปยังทุ่งนาของไอ้บอย ซึ่งนาของไอ้บอยนั้นจะอยู่ติดกับป่าช้าของหมู่บ้านครับ พอพวกผมขี่รถไปถึงที่เถียงนาของไอ้บอยทุกคนก็มานั่งดื่มกินกันต่อ ก็พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนเมา จนกระทั่งถึงตอนตีหนึ่งกว่าๆพวกผมก็ได้ยินเสียงหมาหอนขึ้นมาแบบโหยหวนทั้งที่ไม่มีบ้านคนอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเลย ผมเองก็นึกแปลกใจขึ้นมาแล้วล่ะ จากนั้นพอผ่านไปสักพักพวกผมก็ได้ยินเสียงพระสวดมนต์เหมือนทำวัด ตอนนั้นทุกคนไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่กเพราะรู้สึกประหลาดใจต่อเสียงที่ได้ยิน แล้วอีกเพียงแค่ชั่วครู่พวกผมก็ได้ยินเสียงเด็กร้องและมีเสียงคนกระโดดลงมาจากต้นไม้ใหญ่เสียงดังตุบ พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กเล็กๆซึ่งต้นไม้ต้นนั้นมันอยู่ห่างจากพวกผมไปประมาณ ห้าหก เมตรเห็นจะได้ พี่แจ็คแกเลยพูดขึ้นมาว่า เอาแล้วพวกเราเจอของดีแล้ววะ แต่สถานการณ์ในตอนนั้นคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือรุ่นน้องที่ชื่อหยุ่นนั่นแหละครับ เพราะเจ้าหยุ่นมันนั่งตัวสั่นหน้าซีดผมเองก็เป็นห่วงน้องมันมากครับในตอนนั้นแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร และผมเองก็ไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เลยได้แต่นั่งนิ่งๆหันซ้ายแลขวาหวาดระแวงภัยอยู่อย่างนั้น แต่แล้วรุ่นพี่คนที่ชื่อบอยมันได้นึกทะลึ่งอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เพราะจู่ๆมันก็ร้องตะโกนออกไปว่า ไอ้ห่าเอ้ยถ้ามึงเจ๋งจริงมึงก็ทำอีกดีวะ พอพูดเสร็จแค่นั้นแหละครับ มันก็มีเสียงเด็กน้อยที่วิ่งเล่นในแอ่งน้ำดังขึ้นมาทั้งๆที่ทุ่งนาแถวนั้นก็ไม่มีน้ำเลย ซึ่งพวกผมก็แปลกใจว่าเสียงน้ำนั้นมันมาจากไหน แล้วทันใดนั้นมันก็เกิดเป็นเสียงคนกระโดดน้ำเลยล่ะครับ ไอ้บอยมันเกิดโมโหขึ้นมาก็เลยคว้าเอาก้อนดินวิ่งไปปาใส่ตรงต้นไม้ใหญ่ ผมเห็นอย่างนั้นก็เลยด่าไปว่า เฮ้ยไอ้บอย มึงอยู่เฉยๆไว้ดิวะเดี๋ยวมันก็ร้ายใส่เราหรอก คือที่ผมพูดออกมาอย่างนั้นก็เพราะว่าพ่อกับน้าของผมเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าไปป่าแล้วเจอผีอย่าไปคิดต่อสู้อะไรกับมันให้อยู่เฉยๆไว้เดี๋ยวมันก็จะไปเอง และหลังจากที่ไอ้บอยมันปาก้อนดินเข้าไปใส่ได้เพียงครู่เดียว จู่ๆมันก็เกิดมีเสียงผู้หญิงที่ร้องเรียกหาลูกดังขึ้นมา จากนั้นก็มีเสียงของเด็กที่ร้องเรียกหาแม่ดังตอบรับขึ้นมาอีก ตอนนั้นผมเลยดึงเอาหญ้าคาที่เถียงนาของไอ้บอยมาก่อไฟให้ลุกโชนเอาไว้ พอผ่านไปเพียงครู่เดียวเสียงผู้หญิงกับเสียงเด็กวิ่งก็ดังขึ้นมารอบๆเถียงนาที่พวกผมอยู่กัน ตอนนั้นไอ้หยุ่นที่มันเป็นรุ่นน้องสุดก็ถึงกับนั่งน้ำตาซึมแล้วครับส่วนไอ้บอยก็หน้าซีดตัวสั่น พี่แจ็คแกเลยกระซิบบอกผมให้อยู่เฉยๆไว้ เดี๋ยวพี่พากลับบ้านเอง ตอนนั้นพวกผมเลยนั่งเงียบๆฟังเสียงผีแม่ลูกที่มันวิ่งเล่นหยอกล้อกันรอบเถียงนาแต่ก็มองไม่เห็นตัวของพวกมันครับ ซึ่งพี่แจ็คนั้นแกทำงานอยู่กับร้านขายโลงศพมาหลายปีแกเลยบอกผมว่า พี่ว่าแล้วตอนที่ขี่รถเข้ามาพี่ได้กลิ่นธูปโชยเข้าจมูก พอผ่านไปสักพักเสียงผีแม่ลูกนั้นก็เงียบไป แต่พอผมกวาดสายตามองไปรอบๆคราวนี้ก็พบว่าผีแม่ลูกคู่นั้นมันได้มายืนอยู่หน้าเถียงนา คือร่างที่พวกผมได้เห็นกันนั้นมันเป็นผู้หญิงโบราณกับเด็กน้อยพวกมันมายืนชี้หน้าพวกผมตาเขม็ง พี่แจ็คเลยตะโกนขึ้นมาว่า
ไป หนี พวกเราขึ้นรถ
ตอนนั้นผมเลยวิ่งไปขับรถไอ้หยุ่นมานั่งหน้าผมไอ้บอยนั่งกลางส่วนพี่แจ็คนั้นนั่งซ้อนอยู่ข้างหลัง ซึ่งตอนที่พวกผมขี่รถมานั้นผีมันก็วิ่งตามอยู่ข้างทางมาติดๆ จนถึงทางเข้าหมู่บ้านผีแม่ลูกคู่นั้นก็หยุดไล่ตามเพราะในหมู่บ้านมีหลักบ้านตั้งอยู่นั่นเอง พวกผมเลยจอดรถแล้วหันกลับไปดู ก็ยังเห็นผีมันยืนชี้หน้าแล้วสยะยิ้มเข้ามาใส่ ตอนนั้นพวกเราทุกคนตัวสั่นมากครับก็เลยเตลิดรีบพากันกลับบ้านใครบ้านมัน และพอกลับมาถึงบ้านผมนี่ถึงกับต้องเข้าไปนอนกับพ่อแม่ไม่กล้านอนคนเดียวเลยครับคืนนั้น พอถึงตอนเช้าของวันต่อมาผมก็ได้ไปที่บ้านไอ้บอยและผมก็ได้เล่าเรื่องที่เจอมาเมื่อคืนให้ยายไอ้บอยฟัง พอผมเล่าจบ ยายไอ้บอยก็หัวเราะสมน้ำหน้าและเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังว่า
ดีนะ ที่เขาไม่เอาพวกมึงตายนะ รู้ไหม ตรงนั้นมันมีอาถรรพ์ มีเจ้าที่สมัยโบราณคอยปกปักคุ้มครองอยู่ ขนาดเขาจะไปสร้างอบตตรงนั้น นายกอบตยังโดนอาถรรพ์เล่นงานจนตายเลย เขาเคยเอาหมอธรรมไปทำพิธีตรงนั้นแล้ว หมอธรรมก็บอกว่า ที่นั่นน่ะ เป็นบ้านของคนหกศอก เขาไม่ยอมไปไหนหรอก
และนับตั้งแต่วันนั้นพวกผมก็ไม่เคยย่างกรายไปเฉียดใกล้ๆแถวนั้นเลย ส่วนคนที่เป็นหนักที่สุดก็คือรุ่นน้องที่ชื่อไอ้ยุน เพราะมันถึงกับเป็นไข้ตัวสั่นไป เจ็ดแปด วันเลยล่ะครับ ทุกวันนี้เมื่อผมได้กลับไปบ้านถ้าได้เจอเจ้าสามคนนี้หากผมถามว่าจำเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ไหม ทุกคนต่างพากันขนลุกและตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าจะจดจำไปจนวันตายเลยล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณเบียร์ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ